ว้าวยำมุกคำเนาะบ่าวสุดยอดเอ้ยโอ้ยาวเด้อวขันนี่ยาวสามกันมันบ่ทุกขบวนบ่กสา,ามกันั่นแหละบ่าวจ้ามื้อนี้เฮานัดกันสิไปไสมื้อนี้ตอนตอนแรกนี่นัดบ่าวบอว่าสิไปอ่าพ่อคนคนหนึ่งสิไปอ่างานกาชาดบ่เฮานัดกันว่าสิไปหั่นไปเดินเล่นกันไปเบิ่งงานวันนี้เปลี่ยน,นเปลี่ยนเปลี่ยนวันสิไปไสวันนี้ว่าสิเปลี่ยนสิไปวัดอรุณวัดอรุณคือคำแล้วสิไปจังได๋ เขาดันกันอยู่สนามไช่เอาไหมวะทีแรกโอ้สนามไช่เอาไหมในสนามไช่เอาคือบ่พ่อกันอยู่สนามไช่จันมันไปบ่ถือกันแล้วเอาเพื่อไปบ่ถือกันจิมานั่งรถนั่งรถไฟฟ้าแต่ดินบ่เป็นนั่งรถไฟฟ้าแต่ดินบ่เป็นแมนแมนแมนวายคนนั่งมันต้องเป็นเนี่ยไข่กับบ่เป็นเด้เกิดมาเนี่ยบ่มีคนเป็นทุกคนเนี่ยอืมมันบเทันเป็นก็เดยไข่เป็นก็ทีหลังก็ได้โทรหาบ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 ุจะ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 ไปป้าข่อยเด้อย่าไปป้าข่อยเด้เขาไปบ่ถือกัน้วเหรอบ่าวอีรีเลยเนี่ยเบ่าวอีรีคือคือทาแบบ เป็นพี่ไอ้ BTS อย่างเงี้ยมันยังพอแบบเขาเคยไปเห็นนะพอข้างล่างเลยไปอยู่ข้างสองข้างยุ่แต่มันหมดสว่าขึ้นไสลงไสเหนะเจ้ามาพี่จะมาเบิ้งนี่มาจ็บเบิ้งไสเบิ้งไสมาหนิมาหนิมาหนิอันนี้เขาเคยมาเลยบอกตรงนี้ฮะเคยทายบอกตรงนี้โอ้ตอนคำๆมันสุดยอดขนาดเลยบอกบอกเอ้ยบรรยากาศอู้ย โอ้เคยมากับมต้นท่านึงแล้วนะตรงนี้นี่เจ้าม่วงมาหีบเอาแจ๊บม่วงรถไฟแลนด์มานี่แลนด์พานุ่ม่วงตึกเนี่ยนี่บ่โอ้สุดยอดเลยโอ้ตอนค่ำมันบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเลยบอกว่เฮ้ยส่วนไลฟ์ของมันตอน้องเว้นเนะี่ยตอนกลางวันกับตอนเย็นคนละเรื่องเลยนะครับทุกคนโอ้ว้าวสีชมพู ชมพูจะได้รถไฟสายสีเขียวว้ายคือสีชมพูแท้สันหวานแหววเ,ววเ,ววเวบาแจ็บเบาแจบเจ้จาม่งจากมุมนี้ดู้นี่โอ้สุดยอดป๊อเข้าไปในกล้องแห้าง,งามเน่าประโบป๊อตุสุดยอดสุดยอดเจ้าเบิองเนี่ยอุโมงค์ตึกเลยเนี่ยเบาแจบเนี่ยนี่บ่แหม,มอุโมงค์ตึกเลยเนี่ยเนาะมันก็คืออยู่ได้ละ คือบ่อรถแลนพานุโมงเห็นบ่อแต่ว่าพอกางคืนเลยมันเป็นมีไฟประดับเนาะไฟประดับมันภาพนี่ภาพประเดียวกับมันกลางวันแต่ว่ามันแตกต่างแห้งนในสายตาเขานะเวลาเบิ่งกลางคืนกลางวันเนาะไปอีกแล้วผ่บอไปแล้วนั่นไปแล้วอู้อันนี้วันเดอสีชมพูเด้อวันเดอคนละสีสายสีเขียวแตกสีมีลายสีเอ,า,อางสีบาลใช่าอลสเอีเอาได้เอาได เฮายางไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งบาวเจ้าไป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 พุ่นบม้อหม้อถูกไกลนะบาวเจ้าเสียว่าโอ้โหประเทศไทยสุดยอดจริงเลยเนาะประเทศไทยสุดยอดขนาดป่ะพาบาวจ้ายางไปเบิ่งสถานีไปฝากบีทีเอสอีกฝั่งหนึ่งน้องพี่น้องน้องบริษัทบาวบุกับบาวจ้าอยู่ที่สถานีอโศกจากมุมนี้ทางผู้ชมเอ๋ยนี่ฮะบ่าวโบจะบอกบ่าวแจ็บให้บ่าวแจ็บมาเบิ่งมาเห็นแหละสัมผัสจุดที่บอกกันเลยว่า ตื่นตาตื่นใจอลังการขนาดเลยบเบาแจ๊บมานีบาเบาแจ๊บมานีบาเบาแจ๊บมานีบาเบาแจ๊บมาเบิ่งนีเบาแจ๊บอ๋อทิ้งโถบ่าบาเอ้ยรอดทองพอทั้งแม่ว่ากับพี่ลึกแบบมือนี่ปัโดโทุ่ง,งแสง<ธ>อะไรแจ๊บจะเบิ่งลู่รูปทรงของตึกนั่นอู้ย่ำคำคำแบบนี้นะแสงไฟ ข้างล่างกับแสงตาหลดนี่เบิือนกระดับเป็นดอกใหม่เลยนะหมดงามขนาดบ่าวโเอ้ยงามบาแจ๊บาเหนือง่ามป้าตู้แต่ละที่มองไปข้างล่างบาแจ๊บเจ้าเบิ่งความเป็นระเบียบบะเป็นระเบียบขนาดเลยเป็นระเบียบจากไหนมอเตอร์ไซค์เลยไปทวันใช่คันเดยโอ้พ่นบอโอ้ยมันเส้นนั้นอยู่หันเนาะก็คือว่าตรงนี้อ่ะมันอาจจะเลยไฟบุงไปเป็นแนวทางเนาะขาๆไปเนาะเบิ่งผู้คนเนี่ยบาแจบ เพิ่นเตรียมขามถนนเพิ่นล่อไฟเขียวเนี่ยเพิ่นทาและยางตามไฟได้น่ะนี่แหละเฮาก็าต้องว่าวันนี้น้องบ่โบคนขับใช้รถใช้ถนนก็ต้องเคารพกติกานั่นแหละถาาาล้าเฮาบ่เคารพกัมันก็สิเป็นลักษณะมันสิบ่งามแน่เห็นเลยกัเนาะเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ประมาทเราจงอย่าเป็นผู้ประมาทโอ้แมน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 เจ๋อเบิ่งนี่บ่าจะอยากเห็นบ่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นบ่าวจะเบิ่งนี่อุ้ยสุดยอดอยู่แล้วแต่ว่าเจ้าเงยหน้าขึ้นไป็นเสือ้อบน ว้าวมามามาพี่น้องมือนี้มากับเบาแจ็บเด้กพี่น้องเอ๋ยนะพากันมาเบิ่งความเจริญย่านอโศกพี่น้องเอ๋ยนะ่ยเ,<อ>เห็นสิ่งที่บอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจรถไฟฟ้าแล่นผ่านเวันนี่้นะพี่น้องเอ๋ยนะสะวรรค์นบนดินของเมืองไทยอมอต้องเสื้อเบาโบดอกพี่น้องเอนะ๋ยเนี่ยเห็นคลิปแล้วกาต้องมาเบิง่งมาเห็นเลยสัมผัสเลยทุกท่าน เบิ้งฟังนี่ก่อนเบาแจ๊บอ๋อโอ๊ตคู่กันเมื่อกี้จะาบทไทยเอาโอ้แจสุดยอดเลยหูมาแบบเฮี้ยงกันเลยเมื่อกี้นั่นสองขันโอ้ยเบาแจะจะไป็นแล้วจะขึ้นตื่นเต้นคักแท้ปกติเราเห็นแบบแต่ละขันแต่ละคันอันนี้มันอยู่เทียบกันเลยเมื่อกี้เจ้าเบิ้งจะาบทไทยเอาเมื่อกี้ฮะโอ้ยเศรดายเนาะเสียดายเนาะน่าได้เมื่อกี้เลยภาคตะลุยข่อยใังจะเบิ้งฟังนี่เบาแจ๊บนี้ผู้คนนะคนต่างประเทศตัวร่าคำถนนนะเดี๋ยวไฟเขียวนี่จะเป็นบอกไว้แล้วโอ้แบบแบบคืนเบ่าแจบเนาะ สุดยอดเลยคนยอมหับเลยผนี่แหละเมืองที่แบบทั้งขึ้นเลยผูค้คนยางแบบบังคือจงบ่หลับนบ,บอนนอนในเบาะแจ็บแมนแมนก็นคือคือ,คอมันมันมีหลายสิ่งหลายอย่างรองรับนักท่องเที่ยวเนาะนะความสวยงามกับอีกอย่างอาหารการกินหลายสิ่งหลายอย่างเนาะว่าสิเป็นถนนทนทางหลายสิ่งหลายอย่างสถานที่ท่องเที่ยวงามเผ่นก็มาหลายเห็นในรถผมบนยืนท่ารถน้ำเบาเห็นบอกปัาดตุ๊กว่าหอนงานบุญบราบนเทาอีกอีอย่างคนหลายหลายแห้งหลายนี่หรอ ปกติถ right ้าม yeah. well, ีงานหันงานนี่เขาจะเห็นคนร้ายเนาะส่วนบ้านเขาแต่อันนี้เบ่าวแจ๊บจะเอาสีสีมีคนเสื้อจ้าอยู่อ่ะโบเสือกขาเบิ่งเอาทีละนี่ขนาดนี้เกาะจะแบบมืหรอนบนยืนนะจะเบิ่งอ่ะเบิ่งแบบคึืนแล้วบ่าวแจ๊บเนาะคืนแบบแบบตื่นเต่อตื่นใจเลยเนาะแมนแมนก็คือแบบมันแบบแบบตื่นเต้นตลอดเวลาเขาเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะโอ้พี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่แหละคือสิ่งที่บ่าวโัวกับบ่าวแจ๊บได้มาสัมผัส รออีกมือจน้นหนึ่งนะบบาวจะะจด้เห็นผูค้คนทีเดินผ่านกลายหนาผ่านไปผ่านมาบแบบบอกเลยว่า <c oughs> ตื่นตาตื่นใจความจเจริญเมืองไทยตึกนี่ก็ง,ง่ามพี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้โหตึกนี่ก็สวยพาตัวโอ้อันนี้ตึกเอ็กซ์เซนทาวเวอร์พี่น้องครับ ยังไงท่านผู้ชมมองไปจุดนี้พี่น้องเอ๋ยนะเป็นเหมือนจักอุโมงค์ทีเบาวบุกลึนไปก่อนหนาเนาะพี่น้องเนาะน,น,นี่แหละคือประเทศไทยเนี่ยประเทศที่มีแต่ความสีวิไลพี่น้องเอ๋ยนะบ๊วยว่าเบาบุกอวยเอาแต่ยอดวิวยอดไล่อย่างเดียวได้พี่น้องเอ๋ยนะความจริงคือความจริงเนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนี่ยปานงานบุญเนาะคึกคื้นทุกมือคึกคื้นตลอดเวลาโอ้ยพี่น้องเอ๋ยนะ่ยนี่ฟังนี่ฟังนี่สิหายเบาเจ็บได้เห็นถึงความตื่นเต้นตื่นตาและร่างกาย โอ้โอ oh, oh, oh. oh, <PE> ้อ้เอาผูกขแหลนผ่านไปยังเป็นต้นไฟเขียวอยู่พูดนะอันตรายอีดีพี่น้องอันตรายอีดีโอ้อย่าไปทางเอ็ดเล้พี่น้องเด้อต้องไฟเขียวก่อนจึงแหลนขามไปเด้อพี่น้องเด้อนี่ว้าวเบาแจ๊บผู้ใดโตหาเดี๋ยวนี่ฮะงูไล่งูยูทูบเบอร์ล่ะผูดแตอบอกเนี่ยบอเบาหน่อยอ๋อโอเคโอเคโอเคนี่คอยยังไงเจ้ามาล่อทา เบิ่งตอนที่ผู้คนจะล่อขามถนนเนี่ยเบาเจ็บจะเบิ่งนี่นะเนี่ยอ๋อเอาจาเห็นเนียงอาจาเห็นเนียงว่าพิ่นไปเพิ่นไปหรือย่างพันไปย่างพันไปอ๋อเฮงร่นออกร่นออกนี่เนี่ยกำลังยางขามไปคือสิ่งหนึ่งเนาะมาโบ้ที่เบาเจ็บเห็นแล้วบาเจ็บค่าถ้าจะสังเกตเพิ่นสิบุขามม้อตัวนะเห็นบ่เพิ่นสิมาขามในทางมาไล่น่ะที่ที่เพิ่นเห็ดไม้ไม้เครื่องไม้ทางขามเนาะทางมาไล่นี่ขาวแดงตรงนี้ขาวแดงผลสิขาไม่ได้นี่ได้นี่ ห็นบมันก็เป็นระเบียบวินัยของผู้สัญจรเนะาะว่าจะเป็นคนหรือว่าจะเป็นรถเนาะนะถ,นนถ้าให้มานั่งยิงบึงยิงบึงนี่มื่อวันมื่อคืนเนี่ยสิง,ง่วงนอนอยู่บ่บุง,ง่วงเนาะมันเหมือนเลยเขาเบิ่งตอน,ตอนกลางเวรนนะมันมันเพลิดเพเลินเจริญตาเพลินว่ะมันแบบมีความคึกคืนมีความสนุกสนานอยู่ตลอดอ่ะคนกัญญางไปฟังนั่นก็จะเบิ่งฟังนั่นเห็นบ่ฟังนนัเต็มเลยหนานะอ๋อตุก่ลึกเลย มวลนั่นบอกจะน่าเหมือนมวลก็จะเข้ามาเฉียวงานบุญบ้านเขาเนาะแมนคือบางเถื่อเขาเขาได้อยู่ในจุดนั้นแต่เขาไปยืนอยู่ตรงนี้นะเขาเห็นเห็นอย่างหลายอย่างเห็นหลายสิ่งหลายอย่างนะแตกต่างจากเขาที่เห็นเขาอยู่ทึ่งเนาะนะนั่นบอกจะน่ามั่งมุ่งไปเนาะฝรั่งเนาะฝรั่งไลยเนาะบอกว่าเนาะเนี่ยเบ่งไหมเห็นเห็นเป็นฝรั่งนักท่องเที่ยวนะส่วนไลยเนาะนักท่องเที่ยวแล้วก็บผู้คนที่คนไม่เห็นงานแถวนี้ได้บ่าวเจ็บมีแต่ต่างชาติดิเนาะพิตรงนี้คือไซ บบ oh, uh> ่่งกตรงนี้คือแยกอโศกมนตรีโอ้แยกอโศกมนตรีตรงนั้นได้สิถามฟังนั้นได้สิฟังที่วางเข้ายางไปบวางขนา่ะอันนั้นไอ้ศกคือกันบอกอโศกคือการบาดเจ็บนี่เบิ้งนี่เบิ้งนี่พวกคนยางไปพึบเลยบบาดเจ็บโอ้หักอะไรเนี่ยเบิ้งป๋าตัวนี้ทุกาเจ็บภาพบรรยากาศนี้ไว้ได้บ่กบอกขักได้หน่เลยเนื้อสวนกันเลยเบิ้งยางสวนกันเบยางสวนอ๋อนขนาด สุ้อขักอะไรนี่นี่แหละความเจริญเบาแจมเออมันมีความคืบคลื่นตลอดนอกความเจริญนี่โอ้โห้ยคนขามถนนได้เนี่ยเป็นระเบียบบ่ระเบียบระเบียบคือพี่น้องสังเกตนะทุกคนบนเว็นว่าบนเว็นว่าจะบ่าย่องเนาะตั้งย่องว่ะมันก็มีบางบางอย่างอาทิเช่นแต่ว่าผู้คนนี่จะจะเดินจุดนี่จุดเดียวเลยจะบ่เดินแบบมั่วโมเลนขามทางมั่วมันเดินจุดนี่จุดเดียวเลยนี่ก็การขาลบจะ กฎจราจรนี่ก็คือเหตุให้มีความปลอดภัยไรเวลาไฟเขียวปุ๊บทุกคนก็เดินเลยเห็นบ่พร้อมที่จะเดินขามรถกระจอดเป็นแถวเห็นบ่รถตรงนั้นจะบมเลยไดรบ่บ่เห็นบ่เลยบอกเขาจะหมดเลยถนนมาไดรเห็นบ่เขาจะหมดเลยไดให้คนขามก่อนเนาะให้คนขามเอ้าอันนี้คือสิ่งที่เขาได้จากเแยวเห็นเห็นแล้วเรียนรู้่นเลยเห็นแล้วทิ่มไปเจอเสือเรียนรู้แล้วบ่บ่ความมีระเบียบในทุกสิ่งทุกอย่างเรานี้เสื่อว่ามันจะเป็นการพัฒนาต่อยอดในความผิดความบุรึกจิตใจสำนึกของคนนนนนนนะะะบบ่่่แแจจ๊๊ววา้ีใสของ เพราะว่าเขาเห็นแหละบุ๋มเอ็มอาสีเห็นโอ้เห็นแล้วงามนั่นคือมันกับฟังอยู่ในความคิดเขาอยู่แล้วเขาเห็นอะไรที่มันดีๆนะเอาฝากเนี่ยถ้าใครอยากเห็นความจเจริญแบบบ่าวเจ็บต้องมาใสกันในนอตอะไรประเทศไทยโดยเฉพาะอับ,อบมันมีอยู่ทุกที่นะประเทศไทยนะแต่ถ้าอยากแบบเอาแบบโดดเด่นที่สุดเลยกับเขามาเบิ่งกรุงเทพมหานครหรือว่าชลบุรีเชียงใหมย่ยังก็ว่าไปเนาะตันนี้สมิ้รบ่าวเจ็บเนาะบ่าวเจ็บอยากฝากอย่างถึงเอฟซีอยู่ปะเอานีก่อนฝากว่า พี่น้องเขาอยากมาเที่ยวเมืองไทยนะต้องเข็ยนยังไงคืออันนับคืออันนับแรกเน้องทางการเที่ยวก็คือต้องมีพาสปอร์ตอยู่แล้วมันบอกอันที่สองก็คือการการเรียนรู้อะใช้คำว่าอาวัฒนธรรมของประเทศไทยเนาะอาอุปนิสัยต่างๆหรือการใช้ชีวิตนะนะว่าเพิ่นเหตุใดมาห่ออะไรระเบียบวินัยต่างๆหรือว่าเวลาเราไปสถานที่ท่องเที่ยวบอไม่ยั้งเพิ่นหามันยั้งเพิ่นบอให้เหตุการทิ่มขกียร์สาใส่เนาะหันนะที่มันแบบเนี้ยเป็นยังมาจากยิ่งยั้เนาะต้องยอมรับอย่างหนึ่ง ในเรื่องของความมีวินัยความเป็นระเบียบเรียบร้อยความสะอาดสะอ้านของประเทศไทยเนี่ยมันเกิดจากผู้คนหลายคนนี่สอยขั้นมีจิตสํานึกที่ดีเลยก่ะรักษาความสะอาดรวมกันเข้าทิ่มทิ่มเฮียกัทิ่ม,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 มเป็นจุดเนาะประเทศไทยเราขยะเนาะทิ่มเป็นจุดที่เป็นกําหนดให้ถ้าามากเลยเขากินนั้นานี่เลยโยน,นเลยมันสิบุเป็นระเบียบแบบนี้ได้สิบุสะอาดแบบนี้ได้บบโไหไรเพราะคนห้ายเนี่ยใช้ต่างคนต่างใช้ชีวิตแล้วบวชษาํากันเนี่ยมันกะสี เลอะเทอะเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นบ้านเฮาก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะคนที่มาท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยนี่ยนะอ้อฝากไว้คิดด่านเน้นความสารนะบอเจปะกับฝากกับเพียงสนนิ์กันแล้วกันเรื่องผีหลังเนื้อในฮะทันทีมมักหลักกระชื่นชอบในการนำเสนอของบ่าวกับเบาเจ็บก็อย่าลืมก้นไหลเป็นกำลังใจเนาะก้กระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวกับเบาเจ็บโดยการบกกัดขามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้สบายดีสวัสดีครับเอ้าบอเจปไปใช้รถไปจะกแม่มะหันหน้ามาโอ้มุมนี้บอสบ่าวเจ็บคักิลีมาคักอิลีอ่ะบบบบบบาาาาายยยย่วจ